กระบะหน้าหล่อ 4x4 diff lock สวยใส ไมล์น้อย แม็กยางใหม่ เร้าใจแน่นอน สวัสดีครับผู้ชมครับ ยังอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์กับการรีวิวรถมือ 2 ที่สาขาอุบลราชธานี วันนี้อย่างที่นำเรียนไป ผมมีหน้าหล่อ 4 ประตู 2.4 4x4 diff lock นะกระบะ 4 wheel drive เกียร์ธรรมดามาเล่าให้ฟัง สภาพนี่ต้องบอกว่า ไม่รู้จะบรรยายไงนะครับ สวยมากคันนี้มาดูกันก่อน ให้ดู กันก่อนว่าที่ผมไปทำมามีอะไรบ้างนะครับ ที่เห็นตอนนี้ที่โดดเด่นที่สุดเด่นกว่ารถอีกตอนนี้นะครับ ล้อแม็กยางใหม่นะครับ TRD Sportivo ตัวนี้เป็นชุดแม็กที่ใช้อยู่ใน TRD ตัวท็อป นะครับ ไปได้มาเอามาใส่ Revo 4x4 คันนี้เป็นยังไงสุดยอดกันไปเลยนะครับ ไปดูใกล้ๆหน่อยนะครับ ไปดูใกล้ๆหน่อย ต้องว่าแม็กยางชุดนี้ได้มาค่อนข้างแพงนะค่อนข้างแพง แต่ว่ามันเหมาะสมกับตัว 4x4 นะครับ คือราศีมันได้กัน ใส่เข้าไปเนี่ยไม่ต้องห่วงยางเนี่ยนะ265 50 R 20 ก็คือสเปคขอบ 20 ของ Fortuner TRD แต่ผมเอามาใส่ Revo คันนี้นะครับ ยางปี 20 นะจะหาว่าแม็กใหม่ยางใหม่จริงหรือเปล่า นี่ ต้องว่าใครได้ไปนี่ นอกจากจะหล่อเร้าใจแล้วเนี่ย ชุดนี้ถือว่าคุ้มมากชุดนี้ถือว่าคุ้มมาก อ่ะ firm ห้องเครื่องกันก่อนแล้วกันสำหรับรถมือ 2 รถ second hand ก็ต้อง confirm เพราะลูกค้าส่วนใหญ่ 4x4 เนี่ยอยู่ไกลนะครับ ส่งไป ไม่ภาคใต้ก็ภาคเหนือแหละ พูดง่ายๆนะครับ นี่ล่าสุดจะไปส่ง 4x4 ที่จังหวัดน่านนะครับอำเภอแม่จริมเดี๋ยวจะไปกัน ดูว่าคันนี้จะไปที่ไหน รอลุ้นกันได้เลย 2.4 ตัวนี้เป็น 2.4 เครื่องยนต์ดีเซลนะครับเนี่ย 2 GD FGV 2393 cc บล็อกนี้เป็น 2.4 ลิตรเครื่องยนต์ดีเซล 150 แรงม้า สภาพสวยเดิม รถปี 2018 นะครับ ตรงกับไทยก็ปีไหน2561 2561 สภาพอย่างนี้เลย นะครับ เดี๋ยวผมจดวันไหนผมดูก่อนเพิ่มแล้วตีศูนย์มัน 62 ด้วยนะ จด 62 เลยนะนี่ เนี่ย เอาเล่มมาโชว์เลยนะแต่ว่าเขาบอกว่ารถใหม่มีเล่มพร้อมโอนแล้วนี่ผมมีเล่มมาโชว์เลยแล้วกัน แน่28 กุมภา2562 นะครับเนี่ยพศ18 ก็เอาง่ายๆคือรถอยู่ warranty ศูนย์อะรถ warranty ศูนย์อีกอย่างน้อย 2 ปี สบายๆเลยนะครับ รถบริษัทมงคลคาร์เซ็นเตอร์มาเลย ใครซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดแหละนะครับ จบกันได้เลย ห้องเครื่องสวยๆเดิมๆ ไปดูกันหน่อยว่าเลขไมล์เท่าไหร่ ไปดูกันหน่อยว่าเลขไมล์เท่าไหร่สำหรับรถมือ2รีโวหน้าหล่อคันนี้เนี่ยหน้าหล่อตัวถ้าเป็นตั้งแต่ตัวสเปค E พัทหรือตัว 4x4 ขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอก ไฟ daytime running light เนี่ยคือมีครบเหมือนกับรถตัวท็อปนั่นแหละ สีขาวแจ่มๆเลยสีขาวแจ่มๆภายใน สตาร์ทเดี๋ยวต้องสตาร์ทเครื่องกันสตาร์ทเครื่องก่อนให้ดูเลขไมล์เพราะว่าลูกค้าบอกว่า ไม่สตาร์ทเครื่องให้ดูสักทีเวลารีวิวไปวันนี้ผมอยากขออนุญาตสตาร์ทให้ฟัง ทุกคันไมล์ 33,506 กิโล 30,000 กิโล นะครับรถกุมภาพันธ์ 62 ไมล์น้อยมาก warranty ศูนย์ยาวๆนะครับ จอ touch screen จอใหญ่ใช้งานง่ายนะครับแอร์นี่ ขับ 4 แน่นอนนะครับ 4x4 diff lock นะครับ ทุกวันนี้กระบะรุ่นใหม่ๆหรือรถ ใหม่ๆที่เป็นรถ 4 wheel drive เนี่ยจะเป็นแบบนี้หมดแล้วนะครับแบบบิดเข้าเพราะว่าเมื่อก่อนเป็นแบบ เกียร์เล็กเกียร์น้อยเนี่ยมันใช้งานยากนะครับทุกวันนี้ ใช้ 4 wheel แบบนี้ใช้งานง่ายสะดวกสบายบิดพัสเข้าขับ 2 ขับ 4 4 low 4 high ใช้งานได้สะดวกสบายเป็นเกียร์ธรรมดา 6 speed นะครับเป็นเกียร์ธรรมดา 6 speed สำหรับคนที่มองหา 2.4 ต้องบอกอย่างนี้นะ 2.4 4 wheel นานๆจะมีมาสักทีหนึ่ง นานๆจะมีมาสักทีหนึ่ง แล้วก็คันนี้ไมล์ 30,000 กิโล นะซื้อไปก็สบายใจไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะมีรถประกันอะไรไหม คือประกันศูนย์เต็มและผมรับประกันคือรถ body โครงสร้างเดิมสนิท เดิมสนิท นะครับถ้าซื้อไปแล้วมีชนมีความพลิกคว่ำเนี่ยผมคืนเงินทุกบาทจ่ายค่าปรับจ่ายค่าเสียหายด้วยเพราะผมมั่นใจว่ารถที่ผมมารีวิวเนี่ย สภาพแบบนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับสภาพ สวยเดิมนะครับเดี๋ยวเหลือไปเก็บขัดสีความสะอาดเล็กน้อยนะครับไปเก็บขัดสีความสะอาดเล็กน้อย เนี่ยยังไม่ได้ ฟอกภายในให้นะครับเดี๋ยวล้างสีดูดฝุ่นให้เรียบร้อยขัดสีเคลือบสีรอสำหรับลูกค้าที่จะซื้อคันนี้ไปนะครับ นี่ 4x4 diff lock เอาละถึงกลางคลิปไม่ไกลคือเกือบปลายแล้วเกือบลืมแจ้งราคาไปนะครับ อันนี้พร้อมเลยนะพร้อมแม็กยางชุดนี้เล่มพร้อมนะครับ 739,000 บาท 739,000 บาทคือราคาค่าตัวของเจ้า Revo Double Cab 2.4 4x4 เกียร์ธรรมดาคันนี้ 739,000 บาทรถปี 19 นะ 19 เลยนะครับ 2018.19 รถปี 2562 คันนี้สภาพแบบนี้ตามที่เห็นเลย นะก็ตำหนิก็นิดหน่อยนะมีอยู่แล้วแหละรถมือ2ตำหนิมีนะครับ นี่นิดเดียวนะไม่แก้นะมันดูไม่น่าเกลียดนะครับแต่ต้องแจ้งลูกค้านะครับ มีจอมีกล้องถอยครบอยู่แล้วแหละพูดถึงสเปคของตัวนี้ แต่โดยรวมถือว่าผม confirm สภาพให้น่าจะ ครบนะน่าจะครบเลยนะครับทั้งเล่มทั้งจุดขายล้อหมกล้อแม็กยาง สภาพเลขไมล์ภายในเรียบร้อย นะฝากไว้ด้วยสำหรับคนที่หารุ่นนี้อยู่ ต้องบอกว่า นานๆจะมีมาสักคันหนึ่ง คือต้องว่ารถ 4x4 เองเนี่ยมันเป็นรถเฉพาะกลุ่มนะครับ คือเอาง่ายๆคือที่ผมได้คุยกับลูกค้าเนี่ยรถ 4x4 เนี่ยถูกใจไม่มีคำว่าแพง เป็นอย่างนี้เลยดีกว่าเพราะไม่ใช่รถทั่วไปที่คนจะเล่นกัน ถ้าไม่ชอบจริงหรือไม่ได้ใช้งานจริงเนี่ยเขาจะไม่ซื้อ 4x4 ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Toyota REVO Double Cab 2.4 2.4 4x4 คันนี้นะปี 2019 18.19 คันนี้ 739,000 บาท ไมล์ 33,000 กิโล นะครับฝากพี่น้อง FC 4x4 ทั่วประเทศที่มองหารุ่นนี้อยู่ สภาพตามที่เห็นเลยนะครับส.ศักดานำมา confirm สภาพให้เรียบร้อยแล้วนะครับใครอยากเป็นเจ้าของโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ 0997591779 นะครับ 0997591779 หรือแอดไลน์ ID ที่แอดนะครับแอดนำหน้าแล้วก็ศักดาภาษาอังกฤษนะครับ SAKDA ตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับแอดไงมาคุยกันนะครับเพิ่มสภาพให้เรียบร้อย พร้อมจัดส่งทั่วไทย ซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดนะครับจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับทำสัญญาได้ถึงที่บ้าน ส่งรถได้ถึงที่บ้านนะครับฝากกดติดตาม subscribe กดไลค์และกดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube Channel รถมือ2มงคลคาร์เซ็นเตอร์ช่อง YouTube ที่จะมารีวิวรถมือ 2 คุณภาพ ทุกคัน ทุกราคา มีเรื่องทุกรถจบทุกเงื่อนไขขอบคุณลูกค้าทุกคนขอบคุณผู้ติดตามทุกคนนะครับ ขอบคุณแสน subscribe นะครับความตั้งใจแรกที่ผมอยากจะทำมานานนะครับกับช่อง YouTube Channel กับยูทูบเบอร์นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามให้กำลังใจมาโดยตลอดสำหรับคลิปนี้กระบะหน้าหล่อ 4x4 และส.ศักดา 739,000 บาทลาไปก่อน สวัสดีครับ